วันนี้ที่สวนขวัญเมืองยะลา เขตเทศบาลนครยะลา จังหวัดยะลา นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นำหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ Big Cleaning Day ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆ บริเวณสวนขวัญเมืองยะลา เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้ความสะอาด สวยงาม ปลอดภัย และร่มรื่น มีความเหมาะสมในการจัดกิจกรรมและการออกกำลังกาย อันเป็นการสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำความดีเพื่อส่วนรวม วันนี้ณสวนสาธารณะริมถนนเชื่อมต่อสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ตัดกับถนนราชพฤกษ์ ตำบลบางกร่าง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ Kick Off Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และจิตอาสาพระราชทาน ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะ ตามวิสัยทัศน์ การพัฒนาให้เป็นเมืองน่าอยู่ หรือ Livable City อาทิตัดแต่งกิ่งไม้ริมถนน เก็บกวาดใบไม้และเก็บขยะ เพื่อให้เกิดความสะอาด สวยงาม และความปลอดภัย วันนี้ที่บริเวณทางรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำแควตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ Big Cleaning Day Kick Off บริเวณทางรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำแคว เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้นำชุมชน และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมแรงร่วมใจกันปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ให้เกิดความสะอาดสวยงาม อันเป็นการสนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำความดี โดยไม่หวังผลตอบแทน วันนี้ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นำจิตอาสาพระราชทานกำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่ 37 เชียงราย ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา Kick Off Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยร่วมกันทำความสะอาดอาคารและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดเชียงราย สำหรับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเป็นกิจกรรมตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจโดยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน